แบบเอาหยังมาให้เบิ่ง ก็เลยคุยกับปู่ ไหว้ปู่ปู่เอ้ยลูกหลานสิเฮ็ดให้แล้วเด้อก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะให้ลูกหลานได้ ลูกหลานสิซื้อซื้อในความยาวความ
เอเอ
ลำตัวของปู่นี่ล่ะก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็เลยส่งมาให้
ไหนเสียงหมาหน่อยมีหลายตัวปะ
ก็เลยเลือกเอา
หลายหลายตัวครับ
ก็เลยบนเอาบนมื้อเช้าครับก็ได้พากันได้แต่มื้อเช้าพู้นครับ
ไอ้เสียงหมาหน่อยไปเลี้ยง
ครับ
ตื่นขึ้นมาหมันเลย
ตื่นขึ้นมาก็หมานเลยครับผม
ถามยาย
มื้อนี้ว่าจะขอจักสองล้านครับผม
มื้อนี้สิขอสองล้าน
แต่ ครับ แต่สิได้บ่ก็เดี๋ยวรอลุ้นนำกัน
ไหน
ถ้าออกสามตัวน่าสิได้อยู่ครับผม เพราะว่าขอสามตัวตรง
ค่ะ
แล้วก็สองตัวล่าง มื้อเช้านี้ก็ล่างก็ออกล่างเลยครับ บนก็ออกบนคือกัน
อืม
ครับผม
ว่าบนก็ได้บนว่าล่างก็ได้ล่าง
ครับ ครับผม ก็เลยเมื่อคืนนี้บ่ฝัน เอฟ ซี ก็โทรมาถามฝันอยู่ว่า ฝันตัวใดก็ออกผมก็บ่รู้กันเนาะว่าสิออกบ่ออก
เรื่องเอฟซีเอฟ ซี โทรมาเลยนะ
แต่ก็ฝันมาก็ถือว่าก็ถือว่าได้กันเรื่อยๆมื้อนี้ก็จะมี ประจำวันของผม แล้วก็ของน้องข้าวปั้น แล้วก็ตำลาวของแอดใหม่
ครับ
ครับผม
สามอาจารย์
แม่นครับผม ตัวเลขนี่ ผมว่าตัวเดียวกันคักๆแล้วของน้องข้าวปั้นเขียนให้เมื่อกี้ ครับ แอดใหม่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ฝันดี ครับฝันว่าไอ้ ฝันว่าถูกเลข ถูกหลายแสนอยู่เพิ่นว่าถูกบน
อืม
ฝันว่าเลขของน้องมิลินออก
ไม่ใช่ว่าเด็กเนาะ
ถูกเลขของน้องมิลิน
น้องมีเรียนที่มือกำข้าวสารนะ
แม่นครับ แต่น้องมิลินนี่กำสี่แปดแต่แอดใหม่น่ะถูกสองเก้าเพิ่นว่า
อ๋อ โอ
อ่านี่อันนี้คือแปลกคือกันน่าสิน่าสิมีอิหยังให้
้
เลขกูอยู่ใส่เลขกูอยู่ใส่
ให้พิจารณาอยู่เพราะว่า ฝันเห็น ฝันว่าถูกเลขของน้องมิลินถูกบนแต่เลขของน้องน่ะสี่แปด
ยี่ห้า
แต่แอดใหม่น่ะถูกนะในฝันเพิ่นถูกสองเก้าบน
ฝันเมื่อคืนนี่บ่แอดกา
แม่นครับผม
อืมแอดไม้เพิ่นฝันเนาะ
เอ๊บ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 มาแล้วจ้า
แม่นครับผม
ฝันว่าถูกเลขของน้องมิลิน
ครับ
ที่กำข้าวสาร
ครับผม
น้องมิลินกำข้าวสารให้ได้จักเม็ดก็ค่ะมา
สี่สิบแปดเมตรครับ
แต่ว่าในฝันแอดไม่ถูกเลข
สองเก้า
สองเก้า
บน
บน
ครับผม
สี่แปดกับสองเก้า
บนสองเก้า แม่นครับ แล้วก็
สี่แปดกับสองเก้านี่คือเป็นนั่น
แล้วก็มี เอฟ ซีโทรมาจากต่างประเทศเพิ่นว่าฝันว่าผมไปบอกเลขฮอดบ้านเพิ่นว่า
บ่แม่นนั่นเนาะ
หืม
ว่าแต่เห็นกัน
อืม
ว่าแต่ติดต่อได้เพิ่นว่า เริ่ม
เอฟซี โทรมา
แม่นครับ เริ่ม
นี่ข่อยเอง
โอเคโอเค เริ่มเริ่มแรกเพิ่นว่า ไปนี่บ่รู้จักเดะว่าเป็นแอดการ์เพิ่นว่า ย่างไปหาคุยกัน ก็เลยเอาเลขไปให้เพิ่น
ไปฝันเยอะจังอะเขาบอกให้เราฟังดอก
เอาเลขสองเก้า เอาเลขสองเก้าไปให้ซื้อแน่เด้อแม่ก็เลยว่าจั่งซี้ไปบอกเพิ่นฮอดต่างประเทศ
อืม โอ้
แต่บ้านเลขที่แม่เพิ่นมีตัวเดียวเด้อบัดทีนี้เลขสาม
ค่ะ
เข้ากันพอดีเลยกับเลขธูปแอดใหม่
อืม
ครับ
มันอีหยัง
วันนี้ก็เลยว่าเอ้ากันว่าปู่สิให้อีหลีก็สิเอาเอาหนักอยู่ครับ
ค่ะ
ครับอาจสิเอาพู้นน่ะประมาณคันบ่ห้าแสนก็เกือบกี่ล้าน <laughs> ครับ
โอ้
ก็
เออ
ตามที่ขอเนาะ
แม่นตามที่ขอไปเลยครับผมเพราะว่าปู่เพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ให้มาตลอด
ค่ะ
ครับ
เรา เอฟ ซี เพิ่นก็มาฝันว่าแอดกาไปบอกฮอดบ้าน
ครับไปฮอดบอกฮอดต่างประเทศเนาะ
ต่างประเทศ
บ้านบ้านเลขที่เลขสามตัวเดียวเพิ่นว่าก็สามสองเก้าเลยนะว่าได้มาแต่ไสเพิ่นว่างี้เอ้าก็เลขธูปแอดใหม่จุดแต่แล้วแม่บ่ได้เบิ่งเดะแม่เห็นแต่ตัวมาบอกเพิ่นว่า
อืม อืม
ครับก็เลยว่าผมก็สิเอาคักอยู่ <laughs> ระว่าจั่งซั้นว่ามี เอฟ ซี เคยเคยเห็นผมไปหาอยู่เรือนจั่งซี้ฝันเห็นผมไปหาอยู่เรือนนี่เพิ่นก็ได้
ค่ะ
ได้บ้านเลขที่
สามสองเก้า
แม่นผมไปให้สองสามแต่บ้านเลขที่แม่เพิ่นสามตัวเดียว
อืม
ก็เลยเข้าพอดีแอดใหม่ก็มาฝันว่าถูกเลขสองเก้าบนครับบ่แน่ห่าเที่ยปู่ให้
ค่ะ
ครับสำหรับ
อันนี้คือเจียวไปลงทุนรัฐบาลไทย
แม่นครับอันนี้เป็นชุดของรัฐบาลไทย
ชุดของรัฐบาลไทย
ครับอันนี้ประจำวันเอาของน้องข้าวปั้นก่อนนะครับผมน้องข้าวปั้นนี่ก็บ่ธรรมดาบวกนี่ก็ออกเป็นออกคือกัน
จ้า อือฮึ
<laughs> เมื่อวานก็โอ้ได้ยินข่าวดีหลายคนอยู่ครับถือ
อืมอันนี้จะจะเป็นค่ากับข้าวรายวันของ
ครับผม
น้อง
ของน้องข้าวปั้น
น้องข้าวปั้น
บอกเวลาออกให้พร้อม
เพิ่นบอกว่าจังใดค่ะแอดกะ
เพิ่นเขียนมาให้ปู่ปู่อะไรบอกข้าวปั้น
ปูน้ำแสนสิริจันทานาคราช
เหรอ
อืม
โอ้ย
กับปูขาว
เพิ่นมาบอกบักลาบ่
กระปู
กับปู่ขาว
ลูก บอกมื้อใดครับ
บอกไม่นี่
บอกมื้อนี้บักลาเลยเขียนให้อีพ่อบ่ลูกโอ
ออก้เลยใช่ไหมครับ
จ่ายแล้ว
โอเคอันนี้นะครับผม
อ่ะอันนี้เป็น
ของ
ของ
ของน้อง
น้องข้าวปั้นนะครับผม
อันนี้ของน้องข้าวปั้น
เอ้ยขอมีอยู่ในของเล่นใหม่
สดสดร้อนร้อนๆมันบ่เนี่ย
อืม
เอ้ยของกระปันนี่หอย
เพิ่นว่าปู่ดำเนาะปู่ดำแสนสิริจันทามาบอกนะคะ
เจ็ดทานนะครับ
อ๋ออยู่ในไม้นี่เหรอ
ใช่
อ๋ออยู่ในไม้นี่ตัวเดียวกันหนึ่งเจ็ดห้านี่ใช่ไหม
ตัวเดียวกันเลยบ่
เป็นบ่เอ้าอันนี้ก็หนึ่งเจ็ดห้านี่ก็หนึ่งเก้าไอ้หนึ่งเก้าห้ากันอันนี้หนึ่งเจ็ดห้านี่นี่ไม่เหมือนกันเลยนี่
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
เหมือน
เหมือนอยู่บ่
เหมือน
หนึ่งเจ็ดห้า
อันไหนเป็นเลขหนึ่ง
นี่ไงใช่ไหม
เลขหนึ่งอะไรใครมันไม่ได้วงกลมใหญ่ๆเพราะว่ามันจุดๆเอา
จุดๆเอา
อืมเลขหนึ่งตรงไหนก็ดูเหมือนกันไหม
อันไหนเลขหนึ่งอันไหนเลขเจ็ด
อันนี้เลขเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ถ้าไม่เหมือนมันก็เป็นเลข
เบิ่งคลิปเบิ่งคลิปเบิ่งอันนั้นให้นะ
เออเหมือนกันทันเดียว
อ๋อ อันนี้คือตัวนี้
อืม
โอ้ยเขียนใหญ่ๆในถอหัวมันนะ พ่อนึกว่าเลขหนึ่ง อันตัวนี้มันคือเลขนี้ใช่ไหม
อืม
อ๋อ อ่านเพิ่นผิดเพิ่นก็เลยว่าบ่แม่น
เดี๋ยวหาไม่ไม่
ฮะ
เดี๋ยวหาให้ใหม่สั่น
อ่าหาให้ใหม่
โอ
เขียนให้ให้ม่
อ่า
โอ้ปู่ดำเขียนให้ใหม่แล้ว
ปูดำกับปูขาวมา
อืม
ไหนไหน
เขียนให้เพิ่นว่า
ตัวนี้เลยใช่ไหม
เออ
โอ้ได้มาละ
เออตัวนี้มันค่อยถูก
โอ้
นี่เหรอ
แม่งขาใครไม่แน่แม่งขาต้องไป
เก้าเจ็ดห้าเอาเก้าเจ็ดห้าก็เขียนกลับหัวให้กันคือกันเลยนะ
เด็ก
ถูกได้ยังทีนี้น้อง
โอ้
ถูกแล้วใช่ไหม
ข้าวปั้น
โอเค
เก้าเจ็ดห้า
ได้ไม่โดน
ไม่ไม่เล่นไม่เล่น
เก้าเจ็ดห้าเนาะ
เออ
เก้าเจ็ดห้านะครับ
หรือระวังหกเจ็ดห้า
เลขสวย
ครับผม
กลับหัวน้ำเนาะ ถูกไหมลูก
ถูกไหม ความว่าที่แล้วก็ถือกัน ตัวบนเน้นคือกัน นะครับ
ก็ให้เบิ่งให้พิจารณาน้ำเนาะแอดกา
แม่นครับผม เอฟ ซี ก็ดีถามว่าแอดกาซื้อตัวใด งวดก่อนก็ซื้อห้าสี่ เอ้ยห้าหกละว่าตรงๆ ซื้อตัวเดียวโคโลเลย มันออกห้าหกนี่ได้หลายคัก
แต่เราหาซีเนาะตัวห้าบอเน้นตัวห้าบอตัด
แม่นครับออกห้าสี่ แม่นครับ ได้ก็ได้สามตัวชุดเน้น
อันนี้ ค่ะ
นะครับผม
ตอนนี้ให้ระวังค่ะให้ระวังแต่ว่าอันนี้น่าจะตัดหมดบ่นี่
ครับ ตัดเหมือดครับ งวดก่อนบ่ตัดแต่หาสี่
ค่ะ
ครับบ้านเลขที่
อันนี้ตัดให้หมดแต่ว่า
อืม
สังเกตตัวบเน้นเด้อค่ะ เอฟ ซี สองแปดเก้าสี่เก้าสองน่ะ จะไม่เน้น
ครับ เพิ่นฝันว่าเพิ่นถูกเลข เก้าสองบนนะครับผม บ่แน่เพิ่นอาจจะถูกมื้อนี้ก่อน นะครับ
ให้ฟังเบิงเด้อ เอฟ ซี เนาะ แต่ปูมาเขียนให้ก็คือสองสี่แม่นบ่ค่ะ
ครับ มาบอกเป็นตัวเลขสองสี่ตัวเดียว
ผมมาบอก
ครับผม
ค่ะ
ก่อนที่ไปวัด
อันนี้เป็นของแอดใหม่นะคะ
เพราะไอ้บุยักษ์ดีกว่า
ตัวที่กล้าสิลงทุนกับเก้าสองสี่
ครับผม เก้าสองสี่
ครับ เพราะว่าแอดกาสิบ่ลงทุนตัวที่เน้นเนาะ
ครับผม
เก้าสองสี่
เก้าสองสี่สองแปดเก้าสี่เก้าสองประมาณนี้นะครับ
ครับผม
สองแปดเก้าสี่เก้าสอง
ซื้อตัวบ่เน้น นะครับ ว่าคันซื้อตัว
เดี๋ยวขอหันหันมาทางนี้จักหน่อยนะแอดอะ ครับ
ว่าซื้อตัวเน้นบ่ได้นะครับผม เพิ่นก็จับตามองคือกัน เราก็ต้องใส่ไหวพริบแหน่จักหน่อย
ว่าครับ
เอาตัวบะแน่น
นะครับผม
เนาะ
สังเกตที่ย่ำๆเอา
สังเกตตัวที่สีเข้มๆให้สังเกต
ครับ
เอาค่ะ อ่ะโอเค
ครับผม
แต่ชลาหายไปแล้ว